เอามาใส่มาใส่ประกอบแล้วกันยังง่าย ประกอบซะก่อน
อันนี้จักโตนี่ลุง
หนึ่งตัว
หนึ่งตัว
ร้อยสิบกิโล
หนึ่งตัวร้อยสิบกิโล
กันเนาะ
เอาแม่ครัวมีชุดเดียวนี่ติ
บ่ล่ะ กันเนาะ
เอาแม่ครัวมีชุดเดียวนี่ติ
บ่ล่ะ
สกาย ว่าแจ้งแล้วค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศค่ะ บรรยากาศบริเวณบ้านเนาะค่ะ บ้านพ่อมาดามสุ่ยค่ะพี่น้องค่ะ วันมื้ออื่นค่ะ เริ่มงานมื้ออื่นเนาะค่ะ งานบุญแจกข้าว คุณแม่มาดามสุ่ยเนาะค่ะ ค่ะ พาเลาะชมเนาะค่ะ ตรงนี้สิตั้งเวทีเนาะค่ะ สิตั้งเวทีอ่า หมอลำซิ่งค่ะพี่น้อง ตั้งเวทีหมอลำซิ่งแล้วก็ ไหมไทยหัวใจศิลป์เนาะค่ะ นี่ค่ะ ตั้งตรงนี้ละค่ะ วันที่ยี่สิบเก้าเด้อค่ะยามกลางเว้นค่ะพี่น้องค่ะ มีหมอลำซิ่งแล้วก็ อ่าไหมไทยหัวใจศิลป์เนาะค่ะ เพิ่นมาค่ะ เล่นกลางเว้นค่ะพี่น้องค่ะ อุ้ยพระจันทร์นะคะพี่น้อง พระจันทร์ ค่ะ อันนี้ก็ โรงครัวค่ะ โรงครัวอัน เอาไว้เฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะ เตรียมงานไว้ให้แม่ครัวเพิ่นเฮ็ดกับข้าวมื้องานเนาะค่ะเริ่มงานมื้ออื่นนี่แหละค่ะ วันที่ยี่สิบแปดเนาะค่ะ เริ่มงานมื้ออื่น ค่ะ เตรียมของเอาไว้อันนี้ก็ ถ้วยจานเนาะค่ะ อันนี้ก็จานค่ะ อันนี้มันยังข้าวคั่วเนาะค่ะอันนี้ อันนี้ข้าวคั่วค่ะ อันนี้ข้าวคั่วอันนี้ก็ข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่วสามกระปุกค่ะพี่น้องค่ะ ข้าวคั่วสามกระปุก ข้าวคั่ว อันนี้พริกป่นเนาะค่ะ พริกป่นอันนี้พริกป่นอันนี้ก็พริกป่น พริกป่นค่ะ ใส่ใส่ลาบ ใส่ใส่ลาบอันนี้ก็พริกป่นนะคะ อันนี้ข้าวคั่วค่ะ อันนี้พี่สะใภ้ค่ะ <laughs> พี่สะใภ้คนนครพนมจ้า อำเภออย่างก็ค่ะพี่
โพนสวรรค์
อำเภอโพนสวรรค์เนาะค่ะ พี่สะใภ้ค่ะ หนึ่งข้าว แก๊สค่ะพี่น้อง แก๊สหนึ่งสองสาม สามตัว อันนั้น ห้องน้ำจำลองเนาะค่ะห้องน้ำโมเมนจำลองค่ะห้องน้ำเพิ่งสร้างใหม่เนาะค่ะเพิ่งเฮ็ดแบบว่า อ่าให้ คนที่มา งานเนาะค่ะได้สะดวกสบายเขาข้างในบ้านก็มีค่ะสองห้องก็เลยเฮ็ดข้างนอกน้ำเนาะค่ะ แบบกระทันหันเนาะค่ะ อันนี้ กระทะ ปั๊มน้ำ อัน ลูกซ้ายสี่ขาอัน อ้วกใส่รถค่ะพี่น้องค่ะเมื่อวานนี่มาเนาะค่ะ อ้วกใส่รถค่ะ ได้เอารถไปล้างเนาะค่ะพี่น้อง อ้วกใส่รถค่ะพี่น้องค่ะ ลูกซ้ายสี่ขาสกายนะคะพุ่น ย่างอยู่พุ่น อ้วกใส่รถนะ <laughs> สว่างแล้วค่ะพี่น้องตอนนี้ก็ ตีห้ายี่สิบแล้วค่ะ ค่ะ วัดอันนั้นวัดเนาะค่ะ นะคะ เตรียมงานเนาะค่ะ เสียงอย่างดังปอกแปก ม่วงเนาะค่ะ เอออันนี้ม่วงเขียวเสวย เบิดละค่ะก่อนหน้านั้นที่มาเมื่อเดือนก่อนน่ะเต็มต้นเนาะค่ะดกเต็มต้นอันนี้ก็ เบิดละค่ะ โรงครัวค่ะเนี่ย น้ำแข็ง
ใส่ลงไป
ฟ้าแจ้งแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ฟ้าสว่างแล้วค่ะ